โครงการบ้านหรูภายใต้คอนเซปต์ OxygenCommunity ให้คุณได้สูดอากาศธรรมชาติแบบสุดๆ ที่นี่เลย ปริญเพชรเกษม หกสิบเก้า by Prinsiri หลังนี้เป็นบ้านแบบดาราบนพื้นที่ใช้สอย สามร้อยสิบสาม ตารางเมตร ภายในบ้านมี glass house เพื่อให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ด้านในตัวบ้านมี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และสามารถรองรับที่จอดรถได้ถึง หก คัน สเปควัสดุระดับพรีเมียม พื้น เอส พี ซี Smart Mat ที่มีความทนทาน กันน้ำ และแข็งแรงกว่าพื้นลามิเนตเป็นอย่างมาก ในตัวบ้านให้ความโล่งโปร่งสบาย เพราะ ceiling สูงถึง สองจุดแปดห้า ถึง สาม เมตร ชั้น สอง มี สาม ห้องนอน มี Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวทุกห้อง เหมาะสำหรับคนที่กำลังสร้างครอบครัวใหญ่ ในบ้านมีความปลอดภัยระดับสูง ด้วยสัญญาณการขโมยระบบ Magnetic Sensor และ Motion Sensor ภายในบ้านทุกหลัง รู้สึกปลอดภัยและมีความเป็นส่วนตัวสุดๆ ส่วนสวนสาธารณะของโครงการนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีขนาดใหญ่มาก พร้อมน้ำตกเลียนแบบธรรมชาติ สูงถึง สาม ชั้น ยาวกว่า หกสิบ เมตร บนพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า สอง ไร่ ให้ความธรรมชาติสุดๆ ไปเลยค่ะ อีกทั้งยังมี Co-working Space ห้องฟิตเนสขนาดใหญ่และสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดเท่า Half Olympic ทำเลที่ตั้งโครงการก็สะดวกสบายใกล้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน เดอะมอลล์บางแค และโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา